มาบ่
เออ
มื้อนี้จะพาทุกคนมาซ่อมรถกันนะพี่น้อง คันนี้เป็นเวฟ 125R นะทุกคน อาการเครื่องน็อกนะ สาเหตุน่าจะเกิดมาจากปั๊มน้ำมันเครื่องบ่ปั๊มเด้อพี่น้อง เฮ็ดให้น้ำมันบ่ขึ้นไปหล่อเลี้ยงลูกสูบนะ ทำให้ลูกสูบติดนะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าจะเป็นคือช่างกิจวิเคราะห์พิจารณาไว้หรือเปล่านะ สำหรับ 125 คันนี้ แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็ต้องบอกว่างานก็แตกต่างกันไปนะทุกคน ก็มื้อใดมีงานหลายก็เมื่อย มื้อใดบ่มีก็สบายๆ นะทุกคน มื้อนี้มีอยู่สามสี่คันนะ รอคิวก็เลยมาเริ่มเฮ็ดเครื่องให้นะครับ ตอนนี้กำลังรื้อเจ้าตัว 125R อยู่ทุกคน โอ้ย รถเพิ่นนี่ขี่บ่แม่นรถไถเด้พี่น้อง สมบึกสมบันอีหลีเด้พุ้นน่ะ เบิ่งทางท้ายติล่ะ ลุยขี้ตมมาตั้งแต่พุ้นละ ฝนตกปีที่แล้วพุ้นละ ยังบ่ทันได้ซ่อมอยู่ เพิ่งไปเอามาซ่อมนะทุกคน เนี่ย ตอนนี้ก็มาเช็คเบิ่งก่อนว่าอาการเป็นจั่งใด ปกติแล้วเช็คไฟก่อน ไฟมาปกตินะครับ แต่รถสตาร์ทบ่ติด ไฟมาน้ำมันมา รถสตาร์ทไม่ติด เช็คกำลังอัด กำลังอัดบ่มีครับ ชัวร์ป้าบแน่นอน 100% นะพี่น้อง คันนี้แน่นอน เครื่องน็อกแน่นอน เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะเป็นจั่งใดนะ การรื้อรถก็ต้องบอกว่า คันเปลือยมาแบบนี้สบายนะพี่น้อง บ่ต้องถอดเฟรมถอดแฟริ่งหยังให้ยากนะ มื้อนี้ก็ต้องบอกว่างานข้อยค่อนข้างที่จะหลายนะพี่น้อง ลูกค้าใจเย็นๆ เด้อ ช่างบ่ฟ้าว ลูกค้าฟ้าวก็ตามเถาะ แต่ว่าช่างบ่ฟ้าว เอ้า มื้อนี้จะเอาคันนี้ให้มันแล้วเป็นหมู่เป็นจาไปซะก่อนนะทุกคน เวฟ 125 รถซาเล้งเพิ่นนะ รถเพิ่นพ่วงติดซาเล้งเพิ่นใช้งานนี่ก็ต้องเร่งให้เพิ่นก่อนนะทุกคน เฮาก็ต้องเบิ่งตามหน้างานไปเรื่อยนะครับ เฮ็ดผู้เดียว ช่างผู้เดียวก็ลำบากแน่ล่ะพี่น้อง ก็เลยได้สต็อกอะไหล่ไว้หลายๆ แหน่ จึงบ่ได้แล่นซื้อนะครับ เพราะว่าซั่นก็บ่มีเวลาแล่นซื้อเนาะ เฮ็ดผู้เดียว ลูกค้าหน้าร้านแหน่ ลูกค้าเอารถมาถิ่มไว้แหน่ จะขายรถมือสองแหน่ ขายอะไหล่แหน่ มุ่นมีตีแดกเบิดอยู่นี่พี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละเว็น ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนแหน่เด้อ รถตายรถซ่อมโทรมาโลด เดี๋ยวไปเอามาซ่อมให้ บ่ต้องมาหาช่างกิจยาก เดี๋ยวไปเอาฮอดบ้านนะครับ บ่ว่าจะเป็นรถมือสอง ตอนนี้ก็เริ่มมีมือสองมาหลายแล้ว ขายไปเป็น 10 20 คันแล้วเด้อพี่น้อง มาซอยๆ อุดหนุนเด้อ ร้านเล็กๆ น้อยๆ คอสะพานโดม เว้าไปเว้ามา ตอนนี้ก็กำลังถอดคาบูออกพี่น้อง ถอดคาบูแล้วก็มาถอดน็อตต่างๆ ขันฟงขันฝาออกให้เรียบร้อย แล้วก็มาเบิ่งกันว่าลูกสูบจะติดคือช่างกิจเว้าบ่ แต่ว่าปกติแล้วบ่พลาดนะ การวิเคราะห์ของช่างกิจ โอ้ย คุยให้เจ้าของ ถอดฝามาแล้ว ฝาก็ โอ้ย ขี้ปวกขึ้นเต็มอยู่ วาล์วรั่วแน่นอน นั่น เดี๋ยวต่อไปมาเบิ่งกันว่าลูกสูบจะติดคือช่างกิจว่าบ่ การซ่อมรถนี่ข้อยก็ต้องบอกว่า มันแล้วแต่เทคนิคของคนเด้อพี่น้อง ผู้ใดเทพก็เทพอีหลีเด้อ ผู้ใดบ่ฮู้ก็บ่ฮู้เด้อพี่น้อง ข้อยก็เป็นช่างใหม่ๆ เนาะ เกิดมื้อวานนี่ หลายคนเพิ่นก็ว่า โอ้ย เกิดมื้อวานคือคุยแท้ เพิ่นว่าติ มาเบิ่งสิเป็นคือข้อยว่าบ่ นั่น เรียบร้อย สูบติดแท้แน่นอน สูบแหวนหมุนเอเล่ตายบ่นี่คืออาการน้ำมันเครื่องบ่ขึ้นนะจะบอกว่าน้ำมันเครื่องขาดบ่บ่ได้ขาดเด้อพี่น้อง แต่ว่าปั๊มน้ำมันบ่ปั๊มน้ำมันขึ้นไปเลี้ยงลูกสูบขึ้นไปเลี้ยงฝาแล้วก็บ่ฉีดข้างล่างนะเฮ็ดให้ลูกสูบติดแบบนี้เนี่ยสังเกตเบิ่งแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ สลักติดอีกต้องดูดออกอีกนะพี่น้องโอ้ยงานแต่ละมื้อละเว็นนี่บอกเลยว่าซ่อมรถบ่แซ่บคักเลยร้านช่างกิดพ้อแต่ละคันนี่มีแต่แบบหนักหนาสาหัสอีหลีเดะ